ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาถามความรู้สึกของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมตู้เติมรักปันสุขว่ามีความรู้สึกยังไงที่ได้แบ่งปันส่งต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องมอบเงินก่อนนะคะ ช่วยสนับสนุนตู้เติมรักปันสุข สิ่งของที่เราจะส่งต่อให้ผู้รับบริการของโรงพยาบาลเราเป็นขนมนม น้ำผลไม้ได้หมดนะคะ บางครั้งก็จะมีเสื้อผ้าข้าวกล่องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ การเป็นผู้ให้เราก็สุขใจเนาะผู้รับก็สุขใจเหมือนกันนะคะ การแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นการเสียสละความสุขส่วนตัวของเราเพื่อผู้อื่นทำให้เรามีความสุขใจที่ได้ร่วมแบ่งปัน เรามีอะไรก็มาแบ่งปันกัน อยากเชิญชวนทุกๆคนเข้ามาช่วยกันได้นะคะ ตู้เติมรักปันสุขนี้เขาก็บริการที่ตึก ผู้ป่วยนอก ห้า ชั้นของโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์เติมทุกวันนะคะ ประมาณ เก้าโมง นะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าผู้รับ บริการเห็นความสำคัญ บางทีผู้รับบริการของเราก็มาช่วยสนับสนุน ที่เติมของใส่ตู้ด้วย บางวันก็รู้แล้วว่าเรามีตู้เติมรักปันสุข ผู้รับบริการของเราก็จะมาถือมาด้วยเวลามารับยามาพบแพทย์นะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของเราในโรงพยาบาลนะคะ ที่มีส่วนช่วยสนับสนุนในตู้เติมรักปันสุข บางท่านไม่ได้ ซื้อของมา ก็นำเงินมาให้นะคะ บางท่านก็ซื้อของมาเลย เพื่อให้มอบให้แก่กลุ่มงานบริหารทั่วไปที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบนะคะ อย่างตัวเองบางทีไม่มีเวลาไปซื้อของนะคะ ก็จะเอาเงินให้ให้ ให้น้องๆ เขาก็จะไปซื้อของมา พวกนมขนม อะไรที่ความจำเป็นระหว่างที่รอรับบริการ เพื่อลดระยะเวลารอคอย เพราะว่ามีน้ำมีขนมมีอะไรระหว่างรอพบแพทย์ หรือระหว่างรอรับยาอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของความสุขใจภูมิใจที่ได้แบ่งปัน อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมสนับสนุนตู้เติมรักปันสุข บางครั้งนี่ผู้รับบริการของเราวันละ สามร้อย สี่ร้อย คนนะ ก็อยากจะให้มีผู้ใจบุญมาสนับสนุนเยอะๆนะคะ
สำหรับคนที่ ชอบแบ่งปันหรือว่าคนที่อยากทำบุญสามารถมาทำได้ เราได้มีโอกาสได้มาทำตรงนี้ก็เพราะว่ามีมีตู้โครงการนี้ขึ้นมาก็เป็นโอกาสที่ดีทำให้เรามีจุดในการบริการที่ชัดเจนขึ้น ความรู้สึกที่ได้ให้รู้สึกภูมิใจพี่เชื่อว่ามือของผู้ให้เนี่ยมันสูงกว่ามือผู้รับเสมอก็อยากให้พี่น้องเราทุกคนนะคะที่มีใจที่จะแบ่งปัน เชิญชวนให้มาบริจาคที่ตู้ปันสุขแห่งนี้นะคะรับรองว่าสุขใจแล้วก็สุขกายด้วยกันค่ะขอบคุณมากค่ะ